ช่วงนี้นอนดึกสิวขึ้นทิ้งรอยไว้ เราต้องหาตัวช่วยกู้หน้าแล้วแหละ ตัวนี้เลยจ้า Moods 3D Facial Mask ปัจจุบันมี 2 สูตร สูตรที่ 1 ซองสีม่วง Moods COLLAGEN Moist and Elastic 3D Facial Mask แต่วันนี้ขอเลือกสูตรใหม่ซองสีแดง Moods WATERMELON Moist and Smooth 3D Facial Mask สูตรแตงโมจะช่วยฟื้นบำรุงผิวหน้าที่อ่อนล้าให้กลับมาดูเปล่งปลั่งและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า แถมยังช่วยลดความหมองคล้ำ ริ้วรอย รอยดำให้ดูจางลงด้วยนะ เวลาที่หยิบมาส์กจากตู้เย็นมามาส์กหน้า หน้าเย็นสบายมาก แถมช่วยกระชับรูขุมขน ชอบมาส์กของมูดตรงที่น้ำ essence เยอะมาก ติตี้เลยเอามาทาผิวตัวได้เลย บำรุงผิวหน้าและผิวตัวไปพร้อมกัน หลังจากที่ทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วดึงออก หน้าไม่เหนียวเลย ตามด้วยนวดหน้าต่อเพื่อให้ essence ซึมสู่ผิว หลังใช้มาส์กผิวหน้าดูสดชื่นเปล่งปลั่งขึ้น เหมือนได้เติมน้ำให้กับผิว